วัสดุที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เราใช้ใบตอง2ขนาดค่ะ ใบตองขนาดแรกนะคะ ความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ23เซนติเมตรค่ะ ใบตองที่2นะคะ ความกว้างอยู่ที่16เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่23เซนติเมตรค่ะ แม็กเย็บและกรรไกรค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะพับใบตองให้เป็นรูปในลักษณะของเกล็ดนาคหรือกลีบใบพัดแบบนี้ค่ะ วิธีทำนะคะ เราใช้ใบตองที่อ่อนๆนะคะ หรือถ้าใครมีใบตองแข็งก็ควรจะนำใบตองไปตากให้นิ่มก่อนนะคะ เราหงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วพับใบตองลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วให้เราเริ่มพับจากด้านปลายของใบตองก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านแข็ง ให้เราพับจากด้านปลายก่อนนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับไว้ค่ะ แล้วฝั่งนี้ฝั่งขวามือก็จับไว้เหมือนกัน ใช้นิ้วชี้ดันเข้าไป นิ้วโป้งก็กดไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วโค้งเข้ามาค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 7 กลีบด้วยกันนะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บด้านหลังนะคะ กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ใบตองอันที่2นะคะ เราก็จะนำมาทำเป็นกรวยใบตองค่ะ นะคะ เราก็พับโค้งเข้าหากันค่ะ ให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วตัดข้างบนออกนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ให้เรานำกลีบใบพัดที่เราทำเสร็จแล้ว มาวางลงด้านข้างค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ใบที่2นะคะ เราก็จะนำมาทำเป็นกรวยให้ใหญ่กว่าเดิมค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วให้เราตัดด้านบนออกค่ะ แล้วให้เรานำมาสวม ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำใบตองมาปิดด้านบนของกรวยค่ะ เราใช้ใบตองที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เซนติเมตรค่ะ ตัดหัวตัดท้ายออกก่อนค่ะ แล้วนำมาพับครึ่งทบเข้าหากันค่ะ แล้วให้เราใช้ใบตองนะคะ ที่เราพับแล้วไปแปะที่ด้านบนของกรวยค่ะ เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกรวยไหว้ครูแบบง่ายค่ะสำหรับวันนี้พี่แรมขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ